สำหรับเคสคดีนี้นะคะ เกิดจากการที่ปูเนี่ยไปอ่านกระทู้หนึ่งใน Reddit ค่ะ มีคนมาตั้งกระทู้คำถามกับชาว Reddit ว่า เอ๊ะมีเรื่องไหนที่ยังคงเป็นคดีปริศนาที่มีความลึกลับของประเทศคุณโดยที่ในปัจจุบันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้หรือเปล่า ปรากฏว่ามีกระทู้หนึ่งนะคะที่เจ้าของ Account เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไอร์แลนด์ เขาบอกว่าเรื่องราวการหายตัวไปของเทรเวอร์ดีลี่ถือเป็นอีกหนึ่งคดีปริศนาในตำนานของไอร์แลนด์เลยค่ะเทรเวอร์ดีลี่เกิดในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1978 ค่ะ โดยเขาเนี่ยเป็นคนไอร์แลนด์ตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ เขาเติบโตในเมืองนัสมณฑลคิลแดร์ประเทศไอร์แลนด์ หลังจากนั้นเทรเวอร์ได้ไปศึกษาด้านธุรกิจที่วอเตอร์ฟอร์ด แต่หลังจากนั้นเขาก็ลาออกขณะที่กำลังเรียนอยู่ปี 2 คือเหมือนในตอนนั้นเนี่ยจิตใจของเทรเวอร์เนี่ยเขาจะไปชอบด้านไอทีมากกว่า นั่นเลยทำให้เขาตัดสินใจไปเรียนหลักสูตรคอมพิวเตอร์ที่ดับลิน ในเดือนพฤษภาคมปี 1999 และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ทำงานที่แผนกไอทีของ Bank of Ireland Asset Management บนถนนลีสันค่ะจนกระทั่งในวันพฤหัสที่ 7 ธันวาคมปี 2000 นะคะ หลังจากที่เทรเวอร์เนี่ยเขาเลิกงานในตอนเย็นนะ เขาก็รีบมุ่งหน้าไปสมทบกับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปปาร์ตี้นะคะ เขาก็ว่ากันว่างานปาร์ตี้นั้นเนี่ยเป็นปาร์ตี้คริสต์มาสค่ะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นก่อนที่วันคริสต์มาสจะมาถึงจริงๆ เพราะว่าถ้าเทศกาลคริสต์มาสมาถึงจริงๆเนี่ยเพื่อนพนักงานแต่ละคนก็คงจะกลับไปฉลองกับที่บ้านนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้กันในช่วงคืนวันที่ 7 ธันวาคมนี่แหละ คือในคืนนั้นเนี่ยมีการไปกินดื่มกันที่ไนท์คลับหลายแห่งก็คือเหมือนกับว่ากินเสร็จจากตรงนี้ก็ไปต่ออีกที่นึง และหลังจากนั้นก็ไปต่ออีกที่นึงประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าว่าไนท์คลับที่บรรดาเพื่อนๆไปเลี้ยงฉลองกันเป็นที่สุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ยนั่นก็คือไนท์คลับบัควัลเลสบนถนนโลเวอร์ลีสันซึ่งบริเวณที่เขาไปปาร์ตี้กันเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ทำงานของเทรเวอร์นั่นแหละค่ะ หลังจากมีการแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ 3:25 น.คืออันที่จริงแล้วเทรเวอร์เขาก็อาจจะต้องเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาใช่ไหมคะ แต่ทว่าในคืนนั้นเกิดพายุรุนแรงแล้วก็มีฝนตกค่ะ เขาก็คาดการณ์ว่าด้วยความที่ฝนตกประกอบกับแท็กซี่เนี่ยนัดหยุดงานเพื่อประท้วงรัฐบาลทำให้เทรเวอร์เนี่ยเขาต้องเดินกลับอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ว่าระหว่างเดินทางกลับเนี่ยก็มีฝนตกเขาก็เลยได้แวะเข้าไปที่ธนาคาร ซึ่งก็เป็นที่ทำงานของเขานะ เพื่อที่จะไปเอาร่ม แล้วก็ไปเตรียมเอกสารเพื่อที่จะทำงานในเช้าวันต่อไปค่ะ โดยที่การเข้ามาในธนาคารของเทรเวอร์เนี่ยมันถูกบันทึกได้โดยกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นค่ะมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพว่าเทรเวอร์กำลังคุยกับชายปริศนาที่ยืนอยู่ด้านนอกของธนาคารค่ะ โดยที่ชายปริศนาคนนั้นนะคะเขาสวมสีดำทั้งชุดค่ะเหมือนกับว่า หัวของเขาเนี่ยก็ถูกคลุมด้วยฮูดแล้วก็ยืนคุยอะไรบางอย่างกับเทรเวอร์นอกธนาคารหลังจากนั้นนะคะเทรเวอร์เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในธนาคารค่ะเพื่อที่จะไปเช็คอีเมลแล้วก็เตรียมเอกสารสำหรับการทำงานในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้วนะคะและเทรเวอร์ก็ต้องมาทำงานกะเช้าที่ธนาคารค่ะในตอนนั้นนะคะเพื่อนที่ทำงานของเทรเวอร์เนี่ยเขาได้เห็นเทรเวอร์เข้ามาที่ออฟฟิศก็คือในธนาคารเนี่ยก็จะมีพนักงานบางส่วนที่เขา standby ในช่วงกะดึกเขาก็เห็นว่าเทรเวอร์เนี่ยมีท่าทีที่ปกติแล้วก็ร่าเริงนะไม่ได้เหมือนกับคนเมาหรือว่าซึมเศร้าแต่อย่างใดในตอนนั้นเขายังจำได้เลยว่าเทรเวอร์เนี่ยได้ถามเพื่อนร่วมงานที่นั่งทำงานว่าเนี่ยเอาชาไหมเดี๋ยวจะชงให้ซึ่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ยังไม่เห็นถึงความผิดปกติใดๆในตัวของเทรเวอร์ค่ะหลังจากนั้นนะคะเทรเวอร์เนี่ยได้เข้ามาเปิดคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะของเขา เขาก็ได้มีการเช็คเมลต่างๆเพื่อที่จะเตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้และหลังจากนั้นเทรเวอร์ก็ออกจากสำนักงานตอน 4:03 น.ค่ะแต่ระหว่างที่เดินกลับอพาร์ตเมนต์เทรเวอร์เขาได้โทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกลนค่ะแต่ทว่าเกลนเนี่ยไม่ได้รับสายเพราะว่าในตอนนั้นเกลนนอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะเทรเวอร์ก็ได้ทำการส่งข้อความไปหาเกลนว่าเนี่ยตอนนี้เขากำลังกลับอพาร์ตเมนต์นะทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันซึ่งในตอนนั้นนะคะเกลนเขาก็ ไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าเทรเวอร์จะหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากนั้นเนี่ยเกลนเมื่อเปิดข้อความอ่านเขาก็ได้ทำการลบข้อความนะคะจนกระทั่ง 4:14 น.ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าเทรเวอร์กำลังเดินผ่านธนาคาร AIB ซึ่งตั้งอยู่บริเวณมุมสะพานบักกอตสตรีทบนถนนแฮดดิงตันโรดนะคะซึ่งก็เป็นเส้นทางที่เขาจะต้องเดินเพื่อที่จะไปอพาร์ตเมนต์ของเขา และหลังจากนั้นนะคะ30 วินาทีต่อมาค่ะมันมีชายคนหนึ่งนะสวมชุดสีดำใส่ฮู้ด เดินผ่านไปในทิศทางเดียวกันกับที่เทรเวอร์กำลังเดินและนี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ฉากสุดท้ายที่มีการบันทึกได้ก่อนที่เทรเวอร์จะหายตัวไปอย่างลึกลับค่ะการที่เทรเวอร์ไม่มาทำงานนะคะก็คือเหมือนกับว่าในวันศุกร์เนี่ยเทรเวอร์ไม่ได้มาทำงานเพื่อนร่วมงานก็อาจจะ ไม่ได้คิดมากเพราะคิดว่าเทรเวอร์อาจจะเมาอาจจะแฮงก์แล้วก็กำลังนอนพักอยู่โดยที่เขาอาจจะไม่ได้โทรมาลางานนะคะหลังจากนั้นก็ติดช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะการที่เพื่อนๆไม่ได้ข่าวคราวของเทรเวอร์ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาก็อาจจะไปพักผ่อนใช้ชีวิตกับครอบครัว จนกระทั่งวันจันทร์ค่ะ เพื่อนที่ทำงานเนี่ยก็ไม่เห็นว่าเทรเวอร์มาทำงานนะ มันหมายความว่าเทรเวอร์กำลังจะขาดงานนะคะ พวกเขาเนี่ยก็เลยติดต่อสอบถามไปที่ครอบครัวของเทรเวอร์ว่ามีใครได้ข่าวของเทรเวอร์บ้างหรือเปล่า รู้บ้างไหมว่าตอนนี้เทรเวอร์อยู่ที่ไหน เพราะว่าเขาไม่มาทำงานค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ครอบครัวของเทรเวอร์เนี่ยก็บอกกับที่ทำงานว่าจริงๆแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเทรเวอร์ไม่ได้บินกลับมาที่บ้านนะ แล้วตอนนี้พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทรเวอร์อยู่ที่ไหน ในตอนนั้นนะคะ น้องสาวของเทรเวอร์เนี่ยก็ได้พยายามติดต่อหาเทรเวอร์ โดยเธอจำได้ค่ะว่าในวันที่เธอติดต่อหาเทรเวอร์เนี่ยมันเหมือนกับว่า โทรศัพท์มือถือของเทรเวอร์กำลังทำงานอยู่ คือมันเหมือนกับว่ายังมีสัญญาณอยู่ เพียงแต่ไม่มีคนรับสายแค่นั้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ทางครอบครัวเนี่ยก็ได้โทรหาเทรเวอร์ตลอดนะคะ พยายามที่จะติดต่อเทรเวอร์ และหลังจากนั้น สัญญาณโทรศัพท์ก็ดับลงค่ะ ก็เหมือนกับว่าโทรศัพท์มือถือของเทรเวอร์อาจจะแบตหมดไปแล้ว หรือโทรศัพท์มือถืออาจจะถูกทำลายไปแล้ว หลังจากการหายตัวไปของเทรเวอร์นะคะ ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้ทำการปิดโปสเตอร์หลายร้อยแผ่นตามบริเวณถนนที่เทรเวอร์ได้หายตัวไปค่ะ แต่ทว่าระหว่างการติดตามตัวของเทรเวอร์เนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์สำคัญเนี้ยมันทำให้การค้นหาของเทรเวอร์เนี่ย เป็นไปได้2อย่างก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เหตุการณ์นั้นก็คือการเยือนประเทศไอร์แลนด์ของประธานาธิบดีบิลคลินตันที่มาเยือนประเทศไอร์แลนด์ในวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2000 ค่ะ คือในตอนนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจตราความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อยภายในเมือง ซึ่งก็เป็นบริเวณที่เทรเวอร์หายตัวไป นั่นหมายความว่าถ้าเรามองว่านี่เป็นข้อดีก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีเหตุร้ายเหตุด่วนอะไร หรือเกิดเรื่องที่ไม่ดีกับเทรเวอร์ เจ้าหน้าที่น่าจะเห็นร่องรอยอะไรบางอย่างบ้าง แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีค่ะ เพราะว่าหลังจากการตรวจสอบเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดเนี่ยเขาก็จะมาล้างถนนมาปัดกวาดเช็ดถูนะคะ เพื่อที่จะเตรียมถนนต้อนรับประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งการปัดกวาดเช็ดถูชะล้างแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ร่องรอยการหายตัวไปของเทรเวอร์ดิลี่ถูกทำลายไปด้วยค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใช้ความพยายามอย่างมากในการตามตัวเทรเวอร์ ในตอนนั้นเนี่ยมีคนคิดว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่เทรเวอร์อาจจะพลัดตกในแม่น้ำไป ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ให้ทีมนักประดาน้ำไปดำน้ำในแม่น้ำเลยว่า จะสามารถพบตัวเทรเวอร์ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเทรเวอร์พลัดตกแม่น้ำไปเนี่ยยังไงก็จะต้องพบร่างใช่ไหมคะ แต่จากการดำน้ำในครั้งนั้นนะคะ พวกเขาก็ไม่พบร่องรอยใดๆของเทรเวอร์เลยค่ะ และในตอนนั้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของไอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ไปได้ข้อมูลมาค่ะว่าตอนนั้นเทรเวอร์กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็น้องสาวของเทรเวอร์เนี่ยได้ลงทุนบินไปที่阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะเพื่อที่จะสอบถามว่า เธอรู้ไหมว่าเทรเวอร์อยู่ที่ไหนหรือเธออาจจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของเทรเวอร์หรือเปล่า ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปสอบถามหรือว่าพูดคุยกับหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยก็คือหญิงสาวคนนี้เป็นหญิงสาวที่เทรเวอร์เคยบินไปหาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนก่อนที่เขาจะหายตัวไปนะคะหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากนักนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเธอกับเทรเวอร์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะอยู่ระหว่างการพูดคุยกันก็จริงแต่ว่าเหมือนกับว่าทั้งสองคนอาจจะยังไม่ได้ตกลงที่จะเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการนะคะและด้วยเหตุนี้เองค่ะเลยทำให้มีคนคิดว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ในคืนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเทรเวอร์เขาเศร้าแล้วก็เหมือนกับอยู่ในอารมณ์ของคนอกหักเขาอาจจะไปที่แม่น้ำเพื่อที่จะ shutdown ลาโลกนี้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทีมนักประดาน้ำที่ไปดำน้ำที่แม่น้ำเนี่ยก็ไม่พบร่างของเทรเวอร์แต่อย่างใด และมีคนเขาเสนอทฤษฎีค่ะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยย่านที่เทรเวอร์หายตัวไปมันมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและ ค้ามนุษย์นะคะก็คือเหมือนกับเป็นย่านที่มีหญิงขายบริการเนี่ยยืนขายบริการอยู่ มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เทรเวอร์ในตอนนั้นเขาอาจจะ sad นะคะอาจจะอกหักเขาเนี่ยอาจจะไปซื้อบริการหญิงขายบริการแล้วก็อาจจะมีเรื่องกับแมงดาเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยเถิดกลายเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมในที่สุดค่ะซึ่งทฤษฎีนี้นะคะมันก็ดันไปสอดคล้องกับแก๊งอาชญากรรมแก๊งหนึ่งนะที่เขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาและค้าประเวณีในพื้นที่ที่เทรเวอร์หายตัวไปค่ะคือในตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ได้สอบสวนเหตุการณ์การฆาตกรรมซีเนตแคลลี่ที่ถูกฆาตกรรมในเดือนมิถุนายนปี 1998 ว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่กลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้อาจจะมีส่วนกับการฆาตกรรมเทรเวอร์ดิลลี่แต่จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในที่อยู่ของแก๊งอาชญากรพวกนี้เนี่ยพวกเขาก็พบอาวุธพบยาเสพติดแต่ไม่พบร่องรอยของเทรเวอร์ดิลลี่แต่อย่างใดค่ะและปัจจุบันนี้นะคะการหายตัวไปของเทรเวอร์ดิลลี่ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเทรเวอร์ แต่ทว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคาดการไว้เนี่ยนะคะเขาเชื่อค่ะว่าชายคนที่ยืนคุยกับเทรเวอร์หน้าธนาคารก่อนที่เขาจะเข้าไปเอาร่มเนี่ย อาจจะเป็นผู้ชายที่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของเทรเวอร์เท่านั้นยังไม่พอนะคะในตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คิดว่าผู้ชายที่เดินตามเทรเวอร์นะคะจากกล้องวงจรปิดอีกที่หนึ่งที่ถูกบันทึกได้ที่ธนาคาร AIB บนถนนแฮนดิงตันเนี่ย สองคนนี้อาจเป็นคนเดียวกัน อาจจะ ยืนคุยกับเทรเวอร์ก่อนหน้านี้ที่หน้าสำนักงานที่ทำงานของเทรเวอร์และหลังจากนั้นชายคนดังกล่าวเนี่ยอาจจะสะกดรอยตามเทรเวอร์หรือเปล่า จนกระทั่งเดือนธันวาคมปี 2023 นี้เองนะคะทางพี่ชายของเทรเวอร์ดิลี่เนี่ยได้มีการเปิดเผยกับสื่อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผู้ชายที่เดินตามหลังเทรเวอร์บนถนนแฮนดิงตันที่ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ย ไม่ใช่คนเดียวกันกับผู้ชายที่ยืนคุยกับเทรเวอร์อยู่ที่หน้าสำนักงานหน้าธนาคารที่เป็นที่ทำงานของเทรเวอร์นะคะเขายืนยันว่าเป็นคนละคนกันโดยชายคนที่เดินตามเทรเวอร์เนี่ยเขายืนยันว่าในวันนั้นเนี่ยมันเป็นความบังเอิญที่เขาเดินไปในจุดนั้นพอดีเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเดินตามเทรเวอร์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เดินตามเขาก็เป็นคนธรรมดาที่เดินตามท้องถนนนั่นแหละแต่ว่าก็เข้าไปอยู่ในกล้องวงจรปิดอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสับสนได้ประกอบกับในคืนนั้นเขาแต่งกายแบบเหมือนกับผู้ชายที่ยืนคุยกับเทรเวอร์ที่หน้าธนาคารเลยนะคะและจากเหตุนี้เองจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตัดชายที่เดินตามเทรเวอร์บนถนนแฮดดิงตันออกว่าเขาไม่น่าจะมีส่วนกับการหายตัวไปของเทรเวอร์ มาจนถึงตอนนี้ก็มีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนค่ะก็คือผู้ชายที่คุยกับเทรเวอร์ หน้าธนาคารที่เป็นที่ทำงานของเทรเวอร์นี่แหละว่าผู้ชายคนนี้คือใครกันแน่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงปริศนานะคะไม่มีใครทราบค่ะว่าผู้ชายที่ยืนคุยกับเทรเวอร์ในวันนั้นเนี่ย คือใครเพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นอะไรที่ ความละเอียดค่อนข้างต่ำถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทเอกชนที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่มาจนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้รูปพรรณสันฐานที่ชัดเจนของผู้ชายที่ยืนคุยกับเทรเวอร์ดิลี่ในคืนนั้นค่ะ มาจนถึงตอนนี้นะคะก็เป็นระยะเวลากว่า 24 ปีแล้วที่เทรเวอร์หายตัวไปแบบไม่พบร่องรอยใดๆของเขาเลยแม้แต่น้อย สถานการณ์ที่เขาหายตัวไปเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสับสนแล้วก็ลึกลับเป็นอย่างมากค่ะด้วยเหตุนี้นะคะจึงทำให้คดีการหายตัวไปของเทรเวอร์ดิลี่เป็นคดีบุคคลสูญหายที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของไอร์แลนด์คดีหนึ่งเลยโดยในปัจจุบันครอบครัวของเทรเวอร์ดิลี่พวกเขาก็ยังหวังว่า สักวันหนึ่ง พวกเขาจะได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเทรเวอร์ดิลลี่กันแน่เมื่อ 24 ปีที่แล้ว ฉันเข้มแข็ง ฉันสวย ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ นี่คือข้อความที่ซินดี้จองโพสต์ไว้บนเว็บไซต์ส่วนตัวของเธอ ก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ซินดี้จองหรือฮายุนจองซอง เธอเนี่ยเกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 1980 และหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กับญาติที่สหรัฐอเมริกาในปี 1995 หลังจากย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เธอก็ได้ใช้ชื่อซินดี้จองค่ะ ในตอนนั้นนะคะซินดี้เนี่ยได้ย้ายมาอยู่กับญาติ แล้วก็มาเข้าเรียน high school อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยญาติของเธออาศัยอยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียในรัฐเวอร์จิเนียค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้น high school นะคะซินดี้จองเนี่ยก็ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนสเตทในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยซินดี้นะคะจะสำเร็จการศึกษาในช่วงปี 2002 ค่ะ แต่ทว่าในวันฮาโลวีนของปี 2001 ในวันนั้นซินดี้ได้ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ 3 คนในไนท์คลับนะคะ ซึ่งเพื่อนที่ออกไปปาร์ตี้ด้วยเนี่ยก็จะมีลิซ่าคิมและสเตซี่แพ็คค่ะ ในวันนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปาร์ตี้ในครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่มาผ่อนคลายมาใช้ชีวิตให้มันสนุกนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเรียนกันอย่างหนัก ประกอบกับซินดี้ก็เพิ่งอกหักด้วยนะคะ ก็เลยแบบเหมือนกับมาปาร์ตี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยคลายเครียด โดยสามสาวเนี่ยได้ไปปาร์ตี้กันที่ Players Night Club ซึ่งก็เป็นคลับที่อยู่ในเมืองเนี่ยแหละค่ะ ทั้งสามสาวจำได้นะคะว่าในคืนนั้นเนี่ยซินดี้สนุกสนานร่าเริงเต้นรำนะคะ พวกเธอเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ผับ และในผับนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะแต่งตัวไปในธีมฮาโลวีนใช่ไหมคะซินดี้เนี่ยเธอก็ได้สวมชุดเป็นกระต่ายบันนี่นะคะ สวมหูกระต่ายแล้วก็สวมใส่กระโปรงเล่นเทนนิส ซึ่งในตอนนั้นนะคะลิซ่าคิมกับสเตซี่แพ็กที่เป็นเพื่อนที่ไปปาร์ตี้กับซินดี้เนี่ยมองว่าการแต่งกายของซินดี้เนี่ยเน้นไปทางน่ารักมากกว่าที่จะเซ็กซี่ค่ะ หลังจากที่ทั้งสามสาวได้ปาร์ตี้ถึงเวลาตี 2เนี่ยพวกเธอก็ตัดสินใจแยกย้ายกลับอพาร์ตเมนต์ค่ะ แต่ทว่าในตอนนั้นนะคะซินดี้เนี่ยได้ไปแวะที่อพาร์ตเมนต์ของเพื่อนก่อนเพื่อเล่นวิดีโอเกมจนกระทั่งประมาณตี 4เพื่อนของซินดี้เนี่ยก็ได้ขับรถมาส่งซินดี้ที่อพาร์ตเมนต์ค่ะ จนกระทั่งวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2001 ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของซินดี้เลย เพื่อนที่มหาวิทยาลัยก็ไม่เห็นว่าซินดี้มาเรียนนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ไปหาซินดี้ที่อพาร์ตเมนต์เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็พบว่าซินดี้ไม่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะภายในห้องอพาร์ตเมนต์ของซินดี้เนี่ยยังมีข้าวของเครื่องใช้ของซินดี้อยู่ในห้องเหมือนเดิมทุกประการแต่สิ่งที่มันผิดสังเกตก็คือว่าซินดี้ไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วยนะคะคือเธอหายตัวไปแต่ไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วยแล้วก็โทรศัพท์มือถือของซินดี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ในอพาร์ตเมนต์ค่ะ นั่นจึงทำให้เพื่อนของซินดี้ใจคอไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าถ้าเธอเดินทางกลับไปหาครอบครัวเนี่ยยังไงยังไงเธอก็จะต้องเอากระเป๋าหรือว่าเอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยแต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าซินดี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกับเธอโดยที่เธอเนี่ยได้ออกไปจากอพาร์ตเมนต์แบบชนิดที่ว่าซินดี้เองก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เพื่อนๆได้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ในขณะนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงอพาร์ตเมนต์พวกเขาไม่พบร่องรอยการบุกรุกของคนภายนอกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคิดว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับซินดี้และในตอนนั้นนะคะเพื่อนของซินดี้เนี่ยได้สังเกตเห็นขนตาปลอมค่ะคือเหมือนกับว่าในวันนั้นเนี่ยซินดี้มาถึงอพาร์ตเมนต์แล้วล่ะค่ะอาจจะกำลังเตรียมตัวล้างหน้า clean หน้าแล้วจู่ๆเนี่ยซินดี้อาจจะลืมซื้ออะไรบางอย่างหรือ อาจจะเป็นสำลีหรือว่า cleansing หมดหรือเปล่าเธอก็เลยเดินออกไปจากอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมงอะค่ะแล้วระหว่างทางที่เธอเดินไปหรือขากลับเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายมาดักลักพาตัวเธอค่ะทีนี้เรื่องราวการหายตัวไปของซินดี้เนี่ยจนในที่สุดนะคะก็กลายเป็นคดีปริศนาไม่มีใครรู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ในตอนนั้นนะคะเขาก็ลือกันไปในทำนองที่ว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ซินดี้เธอตัดสินใจที่อยากจะหายไปจากโลกใบนี้เพราะว่าเธออกหักจากแฟนหนุ่มในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของซินดี้ก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกพวกเขาเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ยพวกเขามีการพูดคุยกันอยู่เสมอ และเรื่องการเลิกรากับแฟนหนุ่มเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้ซินดี้เศร้าแต่เพื่อนเนี่ยไม่เชื่อว่าซินดี้จะทำแบบนั้นเท่านั้นยังไม่พอนะคะเขาเนี่ยก็ได้วิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของซินดี้เต็มไปด้วยสีสันเสียงหัวเราะแล้วก็ความหวังนะคะซินดี้หายตัวไปในปี 2001 โดยที่เธอเนี่ยกำลังจะสำเร็จการศึกษาในปี 2002 แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะซินดี้เธอไม่มีทางทำร้ายตัวเองอย่างแน่นอนเพราะอีกไม่กี่วันเธอก็จะไปดูคอนเสิร์ตบริตนีย์ สเปียร์เพราะว่าในอพาร์ตเมนต์เนี่ย มีการเจอบัตรคอนเสิร์ตของบริตนีย์ สเปียร์เพราะฉะนั้นซินดี้เนี่ยเธอเป็นคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตเธอรู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อจากนี้นะคะและเธอก็มีแผนที่จะไปดูคอนเสิร์ตบริตนีย์ สเปียร์ที่จะจัดขึ้นอีกไม่กี่วันก่อนที่เธอจะหายตัวไปเสียก่อนค่ะ และจากทฤษฎีที่ว่ามีความเป็นไปได้ที่ซินดี้น่าจะถูกลักพาตัวในขณะที่เธอเดินไปร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงเนี่ย มันมีข้อมูลหนึ่งที่อาจจะยืนยันทฤษฎีนี้นั่นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เธออ้างว่าเธออาศัยอยู่ในเมืองฟิลาเดลเฟียซึ่งห่างจากเพนสเตทประมาณ 200 ไมล์ผู้หญิงคนนี้นะคะอ้างว่าเธอเห็นผู้หญิงที่มีลักษณะตรงกับซินดี้กำลังร้องขอความช่วยเหลือจากในรถยนต์ที่กำลังจอดอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ของเมืองหลังจากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้ปิดปากห้ามซินดี้ไม่ให้ร้องซึ่งข้อมูลนี้นะคะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่เข้ามาให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือนะและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการสเก็ตภาพรูปพรรณสันฐานของคนร้ายนะคะที่ผู้หญิงคนนี้เธออ้างว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวซินดี้ได้ออกมาเป็นภาพนี้ค่ะ แต่ทว่าการให้ข้อมูลของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยกับเธอเหมือนกันว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ย มันเป็นความจริงหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนข้อมูลนะคะไปไปมามาอาจจะทำให้ตำรวจเนี่ยสับสนแล้วก็เกิดความไม่เชื่อถือในตัวเธอค่ะจนกระทั่งในปี 2003 นะคะตำรวจ State College เนี่ยได้จับฆาตกรต่อเนื่องได้คนหนึ่งค่ะเขามีชื่อว่าฮิวโกเซเลนสกี้จากการรับสารภาพของเซเลนสกี้นะคะเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งใน State College เนี่ยแหละซึ่งก็จะเป็นย่านที่ซินดี้พักอาศัยแล้วก็เป็นย่านที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยของซินดี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อว่าฮิวโกเซเลนสกี้จะมีส่วนกับการหายตัวไปของซินดี้จอง หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ไปที่บ้านของฮิวโกเซเลนสกี้ค่ะเพื่อทำการตรวจสอบหาหลักฐานการหายตัวไปของซินดี้ ในตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พบกับศพผู้หญิง5ศพจริงๆค่ะ แต่จากการตรวจสอบ DNA ปรากฏว่าไม่มีศพไหนเลยที่มี DNA ตรงกับซินดี้จองค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวการหายตัวไป อย่างปริศนาของซินดี้จองในปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครรู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่นะคะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเคยได้ยินเคสคดีเหล่านี้บ้างหรือเปล่าหรือใครมีทฤษฎีไหนหรือมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะคะเดี๋ยวปูสัญญานะคะว่าจะพยายามอ่านและตอบทุกๆคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ